สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วแล้วนี่ท่านริมุรุมีธุระอะไรกับข้าไม่ใช่หรือคุโรเบเอ่ยถามจะว่าไปแล้วก็นึกขึ้นมาได้มัวแต่ตกใจอยู่กับรายงานที่คาดไม่ถึงเลยลืมไปแต่ริมุรุเองก็มีธุระกับคุโรเบเหมือนกันที่จริงแล้วดาบเล่มนี้ของฉันน่ะริมุรุว่าพลางเอาดาบของตนออกมาชักมันออกตรงหน้าคุโรเบเจาะรูได้แล้วหรือคุโรเบเอ่ยถามเปล่าไม่ใช่ไม่งั้นคราวนี้คงไม่ตกใจขนาดนั้นหรอกริมุรุตอบดาบตรงเล่มนี้คุ้นเคยกับพลังเวทของริมุรุไม่หักไม่งอใบดาบสีดำสนิทมืดสนิทราวกับรัตติกาลแต่ว่าตอนนี้พอริมุรุกำมันไว้แล้วส่งพลังเวทเข้าไปคุโรเบก็พูดขึ้นมาว่าเอ๊ะใบดาบมันใบดาบเป็นสีทองไม่สิไม่ใช่นี่มันรุ้งกำลังเปล่งแสงสีรุ้งอยู่นี่นาไม่รู้ว่าตกใจหรืออย่างไรคุโรเบถึงได้ทำตาโตอ้าปากค้างตกใจใช่ไหมที่จริงฉันเองก็ตกใจนะเลยมาปรึกษานายนี่แหละริมุรุกล่าวพอนั่งเพ่งดาบอยู่ในห้องจู่ๆก็กลายเป็นสภาพนี้ไปมันก็ต้องตกใจอยู่แล้วใบดาบประกายสีรุ้งทั้งที่ไม่ได้มีทองผสมแต่กลับส่องประกายยิ่งกว่าโอริคัตคุมทองเหลืองศักดิ์สิทธิ์ริมุรุเลยลองตรวจสอบมานิดหน่อยคำตอบเหล็กเทพฮิฮิอิโรคาเนะสุดยอดโลหะอาจารย์ลาฟาเอลบอกมาแบบนั้นดูเหมือนจะเป็นโลหะที่สุดยอดเหนือกว่าโอริคัตคุมที่ริมุรุสร้างขึ้นเสียอีกเพราะอยากยืนยันเรื่องนี้ริมุรุจึงมาหาคุโรเบนะนี่มันอะไรกันขนาดข้ายังใช้ประเมินไม่ได้เลยคุโรเบเอ่ยขึ้นเรียกว่าฮิฮิอิโรคาเนะน่ะริมุรุตอบด้วยความตื่นเต้นจัดคุโรเบตกใจจนพูดอะไรไม่ออกริมุรุคิดอยู่ว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าจะเจ๋งแต่ท่าทางจะเหนือกว่าที่คิดอีกจากนั้นริมุรุกับคุโรเบก็ศึกษาดาบฮิฮิอิโรคาเนะกันอยู่สองคนผลลัพธ์ที่กระจ่างแล้วคือดาบตอบสนองแค่พลังเวทของริมุรุถึงคุโรเบจะถ่ายพลังเวทลงไปดาบก็ยังคงเป็นสีดำเหมือนเดิมและปฏิกิริยาโลหะในตอนนั้นก็เป็นเพียงเหล็กกล้ามนตาธรรมดาแต่มันก็เป็นฮิฮิอิโรคาเนะจริงๆฮิฮิอิโรคาเนะนั้นดูเหมือนจะเป็นสุดยอดโลหะที่มีปฏิกิริยาตีกลับขึ้นทุกธาตุด้วยความที่หักเหแสงออกไปโดยไม่สะท้อนใบดาบเลยเป็นสีดำสนิททั้งยังลวงสายตาของคนอื่นลวงกระทั่งวิเคราะห์ประเมินทำให้มันเป็นของล้ำค่าเฉพาะตอนที่ริมุรุส่งพลังเวทเข้าไปให้อยู่ในสภาพพร้อมสู้เท่านั้นตัวดาบจะทอประกายสีรุ้งออกมาเวลาชักดาบต่อหน้าคนอื่นแล้วสะดุดตามันคงไม่ดีแต่ถ้าไม่ถ่ายพลังเวทลงไปก็ไม่มีปัญหาถึงอย่างนั้นมันยังทนทานกว่าอาวุธทั่วไปจะว่าไปด้วยคุณสมบัติที่ไม่เปลี่ยนแปลงตลอดกาลก็หมายความว่าไม่มีวันพังนั่นเองไม่แน่ว่าต่อให้มีรอยก็น่าจะจ่ายพลังเวทลงไปแล้วซ่อมแซมได้ด้วยริมุรุสงสัยอยู่เหมือนกันว่าถ้าสู้กับฮิฮิอิโรคาเนะด้วยกันแล้วจะเป็นอย่างไร แต่กังวลเรื่องที่ไม่มีทางให้พิสูจน์แบบนั้นไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาตอนนี้ที่พูดได้มีแค่เรื่องเดียวนั่นคือดาบตรงเล่มนี้ได้พัฒนาขึ้นมาจนกลายเป็นดาบที่ทนทานหาใดเปรียบในโลกสมกับเป็นอาวุธของริมุรุเท่านั้นถ้าใช้ดาบนี้ประสานกับป้องกันสมบูรณ์ถึงจะใช้งานฝืนไปนิดก็น่าจะยังทนทานได้อยู่แล้วก็ดาบเล่มนี้ยังไม่ได้สมบูรณ์แค่นี้เพราะริมุรุตั้งใจว่าจะเจาะรูที่ฐานดาบเพื่อให้ฝังคริสตัลเวทฝังคอที่ประจุธาตุต่างๆเอาไว้ด้วยอย่างไรก็เถอะเป็นดาบที่สุดยอดเลยนะถึงข้าจะเป็นคนตีขึ้นมาแต่กลับไม่รู้สึกแบบนั้นเลยคุโรเบกล่าวไม่หรอกไม่หรอกไม่ใช่แบบนั้นหรอกคุโรเบเจ๋งจะตายแต่ว่าถ้าเป็นดาบเล่มนี้ก็น่าจะชนะดาบของฮินาตะได้ถ้าเป็นสุดยอดผลงานที่คุโรเบตีขึ้นเล่มนี้ก็น่าจะทัดเทียมระดับ legend ได้สิริมุรุพูดออกไปเพราะคิดแบบนั้นแต่คำตอบของคุโรเบกลับเหนือความคาดหมาย legend เล่มนั้นมูนไลท์นั่นน่ะหรือไม่หรอกน่าจะเหนือกว่านะถ้าเป็นดาบเล่มนี้ก็ไม่แน่ว่าอาจจะไปถึงระดับ god ระดับตำนานเทพที่ท่านเวโดราเคยเห็นก็ได้คุโรเบกล่าวเช่นนั้น God เป็นชื่อที่สุดยอดของสุดยอดไม่มีการยืนยันว่ามีอาวุธแบบนั้นจริงทั้งในตำนานหรือเรื่องเล่าก็ไม่ปรากฏแต่ว่ามันมีอยู่จริงๆอย่างเช่นดาบปีศาจอสุราสวรรค์ของมิลิมก่อนหน้านี้ริมุรุเคยขอดูแล้วแต่ตอนนั้นไม่สามารถวิเคราะห์ประเมินได้ลาฟาเอลบอกแค่ว่าพลังของอสุราสวรรค์เหนือกว่ามูนไลท์เท่าที่คุโรเบประเมินตอนนี้ก็น่าจะทัดเทียมกับ legend ขั้นสูงได้แล้วถ้าเป็นแบบนั้นคงคาดหวังได้ว่าน่าจะไปถึง god ได้จริงๆจากนั้นพวกริมุรุก็หลงดาบกันอีกพักหนึ่งประกายแสงของฮิฮิโรคาเนะที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงขับเน้นให้ลายดาบที่ฝีมือของคุโรเบรังสรรค์ขึ้นออกมาสวยงามพวกริมุรุเฝ้ามองลายดาบที่งดงามราวกับงานศิลป์ไปพลางถอนหายใจออกมาด้วยความเคลิบเคลิ้มเป็นความงามที่จะมองแค่ไหนก็ได้เป็นสุดยอดดาบอย่างแท้จริงดาบเล่มนี้ยังพัฒนาต่อไปได้อีกเท่ากับว่าจะได้อาวุธระดับ god มาครอบครองริมุรุพอใจกับผลลัพธ์ที่เกินคาดนี้เป็นอย่างมากวันต่อมามีเสียงฝีเท้าร้อนรนวิ่งมาแม้ถึงหน้าห้องทำงานของริมุรุแล้วก็ยังไม่ผ่อนแรงแถมยังเปิดประตูเข้ามาโดยไม่เคาะคนที่ทำแบบนี้ก็คือมิลิมลองคนอื่นนอกจากมิลิมทำเรื่องเสียมารยาทแบบนี้สิได้โดนมาเหงกลงทัณฑ์ของริกุรุโดะแน่หากคนทำเป็นเวโดราหรือรามิลิสแทนคงถูกลงโทษให้งดของหวานแต่ว่าคราวนี้จะปล่อยผ่านให้เป็นกรณีพิเศษแล้วกันเพราะว่าริมุรุเอ๋ยจะเกิดแล้วจะเกิดออกมาแล้วล่ะมิลิมเอ่ยขึ้นระยะหลังมานี้มิลิมเอาแต่กอดไข่ไว้ไม่ยอมปล่อยเลยกลับประเทศก็ไม่กลับเอาแต่พำนักอยู่ที่ประเทศนี้เธอบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับไข่ให้ริมุรุอยู่ข้างๆด้วยจะสบายใจกว่าเพราะมิลิมเป็นแบบนั้นริมุรุเลยเข้าใจเหตุที่ร้อนรนได้ง่ายๆเดาจากคำพูดนั้นแสดงว่าใกล้จะออกมาแล้วสินะไข่ที่ไกอาเพื่อนของมิลิมฟักตัวอยู่อวตารคอแกนวิญญาณอสูรเรืองแสงจางๆกระพริบไปกระพริบมาแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วจริงๆไกอาที่กำลังจะกลายเป็นอสูรตนใหม่กำลังจะเกิดออกมาสิ่งที่เจาะเปลือกไข่และโผล่ออกมาคือมังกรขนาดเล็กความยาวทั้งตัวน่าจะราว50เซนติเมตรได้กลายเป็นมังกรจิ๋วชนิดที่นึกไม่ถึงเลยว่าเคยเป็น Chaos Dragon มาก่อนไกอางั้นหรือมิลิมกับมังกรจิ๋วโผล่เข้ากอดกันเป็นการพบกันที่น่าประทับใจ พอมิลิมมาไม่ได้ทันไรไกอาก็ฟักออกจากไข่เท่านี้มิลิมก็โล่งใจไปเปาะหนึ่งริมุรุนึกว่าเธอจะกลับประเทศทั้งอย่างนั้นเลยแต่กลับไม่ใช่เอาล่ะออกไปผจญภัยกับไกอากันมิลิมเสนอขึ้นมาด้วยความกระตือรือร้นริมุรุก็เดาอยู่เหมือนกันแหละว่าน่าจะพูดเรื่องอะไรแบบนี้ออกมาดังนั้นคำตอบของริมุรุก็เลยแน่นอนแล้วถามมิลิมว่านี่เธอคุณเฟเขาเป็นห่วงอยู่ไม่ใช่หรือไงคุณเฟกลายมาเป็นผู้ปกครองของมิลิมแล้วขืนเอาแต่เที่ยวเล่นโดยไม่บอกเจ้าหล่อนก่อนเดี๋ยวจะโดนโกรธอีกหรอกก่อนหน้าไกอาจะเกิดหนาช่างมันแต่ตอนนี้ที่เห็นแล้วว่าแข็งแรงดีมิลิมก็น่าจะต้องกลับไปทำงานที่ค้างเอาไว้มิลิมก็ตอบว่าฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงหรอกริมุรุเตือนมิลิมแล้วแต่ว่าคำเตือนกลับถูกปล่อยผ่านไปเฉยๆเอาเถอะถ้ามิลิมว่ามาแบบนั้นริมุรุก็ไม่ขัดพักหลังนี้ริมุรุมัวแต่ยุ่งกับการสะสางเรื่องของมาริยาเบลจนในที่สุดก็เพิ่งจะได้ใช้เวลาสบายๆทั้งทีนานๆทีไปสนุกกับทุกคนบ้างก็ไม่เลวริมุรุคิดเช่นนั้นแล้วก็นะนี่เป็นเรื่องจำเป็นนะเพราะมังกรอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารดังนั้นจะกินแต่อสูรที่ตนจับมาได้เท่านั้นถึงเป็นทารกก็ไม่มีข้อยกเว้นต้องสอนไกอาล่าเหยื่อนะมิลิมบอกด้วยสีหน้าของผู้ชนะมังกรไม่ได้จะอดตายทันทีอย่าว่าแต่อดเลยขอแค่มีน้ำกับแก่นเวทอยู่เท่านั้นก็มีชีวิตอยู่ได้แล้วแต่ว่าถ้าแค่นั้นจะไม่เจริญเติบโตการจะเลี้ยงให้เติบใหญ่อย่างแข็งแรงจำเป็นต้องออกกำลังกายต่อสู้และกินอาหารอร่อยๆอสูรที่ปราบได้เพราะฉะนั้นมิลิมถึงได้จะพาไกอาออกไปผจญภัยอาจดูเหมือนว่าตัวเองแค่อยากจะหนีจากเฟแต่เหมือนมิลิมเองก็จะไต่ตองอะไรๆตามภาษามิลิมอยู่เหมือนกันริมุรุก็กล่าวว่าเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นมีสถานที่ที่เหมาะสมกว่าอยู่นะมิลิมก็ถามว่างั้นหรือเขาวงกตสินะริมุรุก็ตอบว่า ใช่แล้วด้วยเหตุนี้พวกริมุรุจึงเริ่มวางแผนเลี้ยงดูไกอากันในเมื่อตัดสินใจแล้วก็รวมตัวโดยพลันริมุรุตามเวโดล่ากับรามิลิสมาด้วยแล้วเข้าไปผจญเขาวงกตกันอีกรอบคราวนี้มีไกอามาแจมก็เลยจับกลุ่มปาร์ตี้กัน5คนถึงจะเพิ่งเกิดแต่ในเขาวงกตนั้นปลอดภัยเทียบกับให้พาออกไปผจญภัยข้างนอกที่ไม่รู้ว่ามีอันตรายอะไรบ้างแล้วก็วางใจได้มากกว่าเวโดล่าก็พูดขึ้นมาว่าฮ่าฮ่าฮ่าพวกข้าเองก็ไม่ว่างหรอกนะแต่พวกเจ้าอุตส่าห์ขอร้องทั้งทีเอาสิจะให้ยืมพลังของข้าได้เต็มที่เลยรามิลิสก็พูดเสริมขึ้นว่า พวกข้ามาด้วยแล้วก็วางใจได้ทำใจให้สบายแล้วฝากเรื่องเลี้ยงดูไกอาได้เลยจู่ๆริมุรุก็ชักจะกังวลขึ้นมาแต่ไม่เป็นไรมั้งเชื่อใจดูแล้วกันเวโดล่ากับรามิลิสก็เติบโตขึ้นแล้วน่าจะเคลื่อนไหวกันโดยรู้จักกาลเทศะแล้วแหละมิลิมเองก็เข้าใจดีว่านี่ไม่ใช่การเที่ยวเล่นแต่เป็นการสอนไกอาคงไม่อาละวาดตามใจชอบหรอกมั้งงั้นก็ไปกันเลยทุกคนใช้สิ่งสถิตเปลี่ยนร่างอวตารโดยพร้อมเพรียงกันตามเสียงของริมุรุการผจญภัยเริ่มต้นแล้วจากนั้นพวกริมุรุก็ปฏิบัติการเพิ่มเลเวลให้ไกอาริมุรุเวโดล่ารามิลิสและมิลิมนอกจาก4คนนี้แล้วยังมีไกอาที่บินได้ตามหลังริมุรุอยู่ด้วยไกอาเป็นมังกรแถมเดิมทียังเป็น Chaos Dragon ที่อาจทำลายโลกได้ด้วยซ้ำไม่มีทางอ่อนแออยู่แล้วและจากความเคยชินแค่ให้สู้ซ้ำๆไม่กี่ครั้งก็จับหลักได้เวลาเจอศัตรูเป็นฝูงก็จะใช้ Breath ลมหายใจ ซึ่งเป็นท่าโจมตีวงกว้าง Chaotic Breath ลมหายใจสาบไอพิษ เป็นไอพิษเข้มข้นที่แฝงด้วยคำสาปซึ่งสามารถย่อยสลายทุกสรรพสิ่งบนโลกได้ มีผลใกล้เคียงกับกัดกร่อนของเบซิบิลราชันแห่งความตะกละของริมุรุอานุภาพของมันรุนแรงพอที่อสูรชั้นต่ำจะไม่เข้ามาใกล้ ยิ่งกว่านั้นไกอายังมีธาตุดิน พลังที่สลักอยู่ในดวงวิญญาณนั้นทำให้สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ ถ้าหากว่าตอนนั้น Chaos Dragon ที่ถูกปล่อยจากผนึกมีสติปัญญาแล้วก็แค่คิดก็สยองแล้ว คงจะกระหน่ำยิง Chaotic Blade เอยคลื่นแรงโน้มถ่วงเอยออกมา แล้วความเสียหายจะต้องสาหัสกว่านั้นแน่ แต่ก็นะเรื่องมันจบไปแล้วไกอาในตอนนี้เป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักของมิลิม เป็นพวกพ้องที่พึ่งพาได้ของพวกริมุรุไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องหวาดระแวงแล้ว ตอนนั้นเองที่บลัดบอหมูป่าสีเลือดโผล่มาบลัดบอเป็นอสูร rank B ที่มีกำลังขาทรงพลัง ซึ่งอาศัยอยู่แถวชั้น 30 ศีรษะและผิวหนังหนา ปกคลุมด้วยกระดูกและกล้ามเนื้อ ผิวของมันแข็งยิ่งกว่าเหล็กกล้า ลำตัวสูงกว่า 2 เมตร ร่างกายใหญ่โตแบบนั้น จะวิ่งเข้ามาชนด้วยความเร็วเกือบ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เลยต้านได้ยาก เป็นศัตรูที่ถ้าเจอเข้าในทางเดินแคบๆ ไม่มีทางหนี ก็จะอันตรายอย่างมาก แต่ว่าต่อให้เป็นอสูรอันตรายแบบนั้น ก็ยังไม่ใช่คู่มือของพวกริมุรุไกอาควบคุมแรงโน้มถ่วงทำให้การพุ่งเข้ามาของบลัดบอทื่อลง จากนั้นมิลิมก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอย โจมตีนัดเดียวเข้าที่จุดอ่อนทำให้บลัดบอสิ้นชีพ แล้วบลัดบอที่อาบเลือดศัตรูตามขนแสนน่ากลัว บัดนี้ได้กลายเป็นอาหารจานหลักของไกอาไปแล้ว ผลลัพธ์ของวันนี้ก็อย่างที่เห็น ชักสนุกแล้วสิว่าหลังจากนี้จะโตขึ้นแค่ไหน การประสานงานกันในปาร์ตี้ก็เข้าขากันดีอย่างที่เห็น ไกอามี skill ที่ชื่อเขตแดนแรงโน้มถ่วงอยู่ มันสามารถลดทอนอานุภาพของการโจมตีทางกายภาพได้ ถ้าใช้ควบคู่กับ Magic Barrier ของริมุรุก็สามารถรับมือการโจมตีด้วยเวทมนต์ของศัตรูได้ หลายวันต่อมา พวกริมุรุฝึกการประสานกันหลาย ๆ รูปแบบ ไม่ช้าไกอาก็กลายเป็นหัวใจสำคัญของการต่อสู้ในปาร์ตี้ หลังจากนั้นก็ให้ไกอาหาอาหาร ควบคู่ไปกับการฝึกสู้จริง จนลงไปถึงชั้นที่ 49 ไหน ๆ แล้วพวกริมุรุเลยลองท้าทายกับโกซุรุบอสชั้น 50 ที่คราวก่อนทำเอาหืดขึ้นคอดูด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างโกซุรุไม่ใช่คู่มือของพวกเราแล้ว ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ สุดท้ายโกซุรุมันก็ได้แค่นี้แหละ คึกคักขึ้นมาดีนักริมุรุคิดว่าคึกคักกันใหญ่ เอ๊ะ พวกนายกำลังสนุกอยู่ไม่ใช่เหรอ อย่าพูดบ้าๆนะพวกเราแค่พยายามเพื่อไกอาต่างหากริมุรุเองก็สนุกอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ทั้งหมดนี่ก็เพื่อเลี้ยงดูไกอาทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แล้วนั้น วันนี้พวกริมุรุก็กลับออกมาจากเขาวงกตท่าทางสนุกกันน่าดูเลยนะ และคนที่กำลังรอพวกริมุรุอยู่ก็คือ คุณเฟที่กำลังยิ้มหวาน แต่หน้าผากมีเส้นเลือดปูดโปน และแผ่บรรยากาศชวนเย็นสันหลัง ฟะเฟ มะ ไม่ใช่นะ เรื่องนี้มันมีเหตุผลอยู่ มิลิมเอ่ยขึ้น ริมุรุคิดว่าเป็นบทพูดที่เหมือนเคยได้ยินมาก่อน ทำไมกันนะ เหตุการณ์ต่อจากนี้ ริมุรุพอจะคาดเดาได้ว่าเหมือนเคยเห็นมาก่อนแล้ว สัญญาไว้ว่าถ้าไกอาเกิดออกมาแล้วจะกลับใช่ไหม เฟเอ่ยถามมิลิมมาไม่ใช่นะกายาจำเป็นต้องมีค่าไงมิลิมตอบนั่นสินะแต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลให้ต้องผิดสัญญานี่กายาจำเป็นต้องให้สอนเจ้าเองก็ต้องให้สอนด้วยเหมือนกันสินะเฟกล่าวเช่นนั้นพ่ายแพ้แล้วมิลิมเถียงเฟไม่ชนะหรอกต่อให้มิลิมพูดเอาแต่ใจแค่ไหนก็ใช้ไม่ได้ผลกับเฟแน่นอนว่าริมุรุเองก็ไม่คิดจะแสหาเรื่องใครจะอยากเข้าไปปัวพันด้วยก็เฟพูดแค่เรื่องที่ถูกต้องทั้งนั้นเลยนี่นาสุดท้ายมิลิมก็ร้องไห้โวยวายเป็นเด็กแต่ก็พ่ายให้กับรอยยิ้มกำแพงเหล็กของเฟแล้วถูกลากตัวไปก็นะงวดนี้มิลิมเป็นฝ่ายผิดช่วยไม่ได้หรอกอย่างน้อยถ้าติดต่อไปบอกไว้เฟคงไม่โกรธขนาดนี้หรอกแต่มันสายไปแล้วข้าจะกลับมาอีกมิลิมพูดทิ้งท้ายไว้แล้วจากไปแต่ก็คงไม่มีครั้งที่3แล้วแหละตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นโดนสั่งห้ามออกข้างนอกคงยอมให้มาเที่ยวเล่นเป็นครั้งคราวแต่ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ก็เสี่ยงเหมือนกันเฟเองก็รู้ว่าถ้าไม่ปล่อยให้มิลิมผ่อนคลายบ้างนับว่าอันตรายเพราะฉะนั้นถึงได้สั่งสอนแบบเบาๆแต่ถ้ามิลิมยังทำตามอำเภอใจอยู่เหมือนเดิมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อเรื่องครอบครัวคนอื่นจบลงไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าควรจะสอนหลักโฮเลนโซรายงานติดต่อหาลือให้มิลิมไว้สักหน่อยแฮะระหว่างคิดแบบนั้นริมุรุก็มองส่งมิลิมไปพลางๆส่วนกายานั้นฝากไว้กับริมุรุด้านในเขาวงกตมีกำไรคืนชีพไม่จำกัดจำนวนครั้งอยู่เลยวางใจได้แถมยังมีอาหารอุดมสมบูรณ์อีกทั้งยังตั้งค่าร่างอวตารของริมุรุให้เป็น auto mode เพื่อให้ร่วมทางกับกายาไปด้วยแบบนี้ก็จะเป็นการฝึกให้กายาไปในตัวจะให้ฝึกกับมิลิมตรงๆเลยมันยังเร็วไปเอาไว้ให้แข็งแกร่งขึ้นระดับหนึ่งก่อนค่อยส่งไปหามิลิมด้วยเหตุนี้ในเขาวงกตจึงมีพวกพ้องเพิ่มมาใหม่อันหนึ่งเรื่องนี้พวกริมุรุไม่มีทางรู้ได้ก็จริงแต่ทั้งห้าที่มาป้วนเปี้ยนอยู่ในเขาวงกตกลายเป็นเรื่องที่หวาดกลัวกันในฐานะ unique boss แถมยังลือกันว่าความแข็งแกร่งอยู่ในระดับ2ปกติก็เก่งอยู่แล้วยังจะมีสภาวะที่แข็งแกร่งผิดปกติอีกด้วยสรุปคือเรื่องที่พวกริมุรุจัดการกันเองได้กลายเป็นฝันร้ายเกินรับมือสำหรับคนอื่นนั่นเองแต่กว่าริมุรุจะรู้เรื่องนี้ก็ผ่านไปอีกพักหนึ่งแล้วแล้วก็ขอจบตอนที่181เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ